สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หัวข้อนี้คือชีวิตคุณจะโดดเด่นในเรื่องอะไรในปี 2569 นะคะ โดดเด่นเป็นคำกลางๆนะ โดดเด่นด้านดีก็ได้ ด้านไม่ดีก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ขอพลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ มาดูกันเลยว่า <coughs> จะโดดเด่นในเรื่องอะไร เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ มา ชาวมีน Page of Wands ใบแรก โอ้ คิงเหรียญนะคะ เยี่ยมเลย8ดาบ มาดูกัน แล้วก็ Judgment แล้วก็เป็นอัศวินถ้วย โอเค ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เปิดมาใบแรกเป็น Page of Wands <coughs> นะ Page of Wands ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะ ปีหน้ามันเหมือนกับว่า คุณจะไม่ค่อยอยู่กับที่ละนะ คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการเดินทาง ความคิดมันจะแล่น ความคิดสร้างสรรค์ การต่อยอด ความกระตือรือร้น การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การค้นพบหรือการสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะคะ รวมไปถึง โดดเด่นเรื่องความสดใสร่าเริงด้วยนะคะ การกล้าแสดงออกหรือเรียกว่าคือคุณพร้อมอ่ะ คุณพร้อมที่จะฉายเขาเรียกเลยนะ <coughs> ฉายแววความเก่งของตัวเองเหรอมันเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ คุณมีพลัง มันจะมีพลังทำทุกสิ่งทุกอย่าง พลังในการเรียนรู้ปรับตัว หรือพลังในการทำนู่นทำนี่ตลอดเวลามันเป็นแบบนี้ก็ได้เลย นะ รวมถึงการเงินจะดีขึ้นด้วยนะคะ โดดเด่นด้านการเงินด้วยนะคะ จะหาเงินได้จากสติปัญญาคำพูดความสามารถของคุณมันเหมือนกับว่าคุณจะได้แสดงความรู้รอบด้านหรือสิ่งดีๆของคุณออกมานะคะ แล้วเติบโตเร็วด้วย เติบโตในเรื่องของการเงินธุรกิจมันขยับขยายเร็วมันรวยเร็วนะคะ มันยกระดับฐานะตัวเองได้เร็วนะคะ คุณจะได้ใช้พรสวรรค์ของคุณนั่นแหละออกมาทำธุรกิจหรือการหาเงิน การหางานการลงทุนแบบนี้ก็ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ คุณโดดเด่นในเรื่องของความหนักแน่นมากขึ้นด้วยนะคะ เปิดตัวมาอาจจะเป็นไพ่เด็กนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นไพ่คิงเหรียญขึ้นมานะ มันก็เหมือนกับว่าบางทีเริ่มต้นอาจจะเริ่มต้นอย่างไม่จริงจังนะ เริ่มต้นแบบเด็กๆอารมณ์แบบตื่นเต้นวูบวาบก็ได้ แต่พอทำแล้วมันเกิดเงินเห็นเงินขึ้นมาปุ๊บมันกลายเปลี่ยนคุณเป็นอีกคนหนึ่งกลายเป็นคุณจะมีการวางแผนมากขึ้นและแบบเนี้ย เนื่องจากกิจการหรือธุรกิจที่มันทำมันสร้างเงินได้เยอะ คุณจะเปลี่ยนแนวความคิดของตัวเอง ให้มันมีหลักการมากขึ้น ให้มันมีเหตุมีผลมากขึ้นนะคะ ให้มันมีสเต็ปมีระบบระเบียบมากขึ้นแบบนี้ด้วย นะแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ คือระวังการเขาเรียกอะไรนะ จนตรอก หรือว่าสถานการณ์บางอย่างมันถูกบีบบังคับให้จนตรอก หรือว่ามืดแปดด้านแบบนี้ก็ได้ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นมันเหมือนกับว่ามันจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะหลุดพ้นนะคะ อย่างว่าแหละนะ การทำธุรกิจมันจะแบบดีดีตลอดรอดฝั่งไปทีเดียวเลยเนี่ย มันเป็นไปได้ยากทุกอย่างมันจะต้องระหว่างทางจะเจออุปสรรคบ้าง อะไรบ้างแบบนี้บางทีอาจจะเจอคนบูลลี่คนไม่เห็นด้วยหรือนู่นนี่นั่นต่างๆ นานาเข้ามา แต่สุดท้ายท้ายสุดนะคะ เดี๋ยวคุณจะหลุดพ้นไปได้อย่างง่ายดายแล้วก็รวดเร็วมันไม่ช้ามันไม่นานมันเป็นลักษณะนั้น คุณอาจจะได้กำลังใจที่ดีได้รับการช่วยเหลือแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ โดดเด่นด้านความรักความรักเก่าที่เคยบาดหมางกันไปก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาขอคืนดีมันรื้อฟื้นตรงนี้ได้อีกด้วยเช่นกันนะคะ หรือว่าสถานการณ์อะไรที่มันเคยติดตันนะคะ มันก็จะถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่เหมือนแบบว่า มันถูกปลุกให้ฟื้นขึ้นมาใหม่แบบนี้ด้วยก็ได้นะ ชาวมีนก็มีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นในเรื่องนี้ได้ด้วยเช่นกัน มาดูกันต่อนะคะ <coughs> คุณจะโดดเด่นในเรื่องอะไรอีกนะคะ ในปีหน้ามาดูกัน ชีวิตของชาวราศีมีนลัคนามีน 7คทาWheel of Fortune นะคะ9ถ้วยเลยนะคะ2เหรียญโอเค แล้วอะไรอีกนะคะ3คทาเยี่ยม ชาวราศีมีนลัคนามีนนี่ปีหน้าดวงค่อนข้างที่จะดีนะคะ วิบากกรรมหรือว่าความลำบากมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่คุณจะเจอ คนขัดขวางอ่ะมันเป็นลักษณะนั้น หรือแม้แต่กระทั่งคนอิจฉาก็ได้คนขัดแข้งขัดขาก็ได้นะหรืออุปสรรคนู่นนี่นั่นพยายามเข้ามาแบบขวางคุณตลอดแต่เนื่องจากว่าดวงมันกำลังจะเปลี่ยนจริงๆอ่ะนะคะ รอบมันกำลัง จะจบแล้วมันจะกำลังจะหมุนรอบใหม่ซึ่งเป็นรอบที่ใหญ่จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นอะไรจะขวางคุณยากมากๆคุณโดดเด่นในเรื่องของความสุขมากๆเลยแล้วก็ความบริบูรณ์ความสมบูรณ์ในปีหน้านะคะแล้วก็ความพึงพอใจที่คุณจะได้รับแบบมากๆเลยทีเดียวในปีหน้านี่มันเป็นลักษณะนั้น นะเพราะฉะนั้นอะไรมันก็ขวางคุณไม่อยู่มันเป็นด้วยวัฏจักรด้วยแหละนะ มันเป็นด้วยวัฏจักรที่มันมีเกณฑ์ที่มันจะต้องเปลี่ยนไปแล้วแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับฝันที่เป็นจริงในปีหน้าที่คุณจะได้รับความโชคดี <coughs> ความโชคดีความสุขสบายนะคะความปรารถนาในสิ่งที่อยากได้มันจะถูกเติมเต็มแบบนี้มันเป็นลักษณะที่ อีกมุมนึงมันเป็นเรื่องสุขนิยมด้วยนะอีกมุมนึงมันเป็นเรื่องที่แบบอยากกินอะไรได้กินอยากทำได้ทำ มันจะได้ทุกอย่างตามใจปรารถนาของคุณเป็นลักษณะนั้นน่ะ นะ เป็นลักษณะนั้นแต่ถามว่าในระหว่างทางจะต้องมีการปรับอะไรบ้างไหมมีมันจะปรับไปเรื่อยๆอย่างที่แม่หมอบอกแหละนะคะพอมีความสุขหรือเจริญรุ่งเรืองขั้นสุดเดี๋ยวมันจะต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วคุณก็ต้องปรับไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็สุขแบบสุดๆอีกแล้วก็เดี๋ยวมีปัญหาก็ต้องปรับอีกอะไรเงี้ยแต่มันเล็กๆน้อยๆของชาวมีนจะเป็นลักษณะนั้นคุณโดดเด่นในเรื่องของสิ่งดีๆมากกว่าอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์ใหญ่รถบ้านที่ดินแล้วแต่เลยนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะนำมาซึ่งความพึงพอใจให้กับคุณแหละแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการ ได้รับโอกาสใหม่การเห็นโอกาสใหม่ๆการมองโอกาสใหม่ๆและการที่คุณจะก้าวข้ามไปสู่จุดนั้นๆนะมันก็คือทางออกและความสำเร็จนั่นเองมาดูกันต่อนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนจะโดดเด่นในเรื่องอะไรอีกนะคะมา Hangman <coughs> Death โอเค สวยงามจริงๆโหติดมาด้วย Empress เลยแล้วก็10ถ้วยนะคะทั้ง9ถ้วยและ10ถ้วยอ่ะโอเคมา5เหรียญ นะมันมีไพ่เตือนด้วยมาดูกันนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนก่อนหน้านี้นะคะหรือแม้กระทั่งในปี67 68 6อะไรก็ตามแต่นะ ชาวราศีมีนลัคนามีนสิ่งที่ทำมานานบางครั้งจะเรียกว่าการตกผลึกก็ได้นะคะมันถึงจุดสิ้นสุดเนาะมันถึงจุดสิ้นสุดมันถึงจุดที่คุณจะได้รับความสำเร็จแล้วแบบนี้นะคะแต่อีกมุมหนึ่งมันคือ การป่วยเรื้อรังก็ได้บางคนป่วยเรื้อรังมานานนะเครียดมานานถูกแขวนมานานถูกอยู่ให้อยู่ตรงนั้นน่ะมันเหมือนขยับไม่ได้นะคะจะก้าวหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เลยมันเหมือนกับดำดิ่งชีวิตดำดิ่งก็ได้สำหรับบางคนอยู่ตรงนั้นแบบนานมากๆสำหรับมีนนะคะ มันเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนคนตายทั้งเป็นก็ได้นะบางคนโดนแรงโดนเบามันไม่เท่ากันไงแม่หมอจะบอกว่า ในปีหน้ามันถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณจริงๆวิบากกรรมพวกนี้มันกำลังจะถูกหมุนไปตามวัฏจักรชีวิตนะคะเดี๋ยวพอตรงนี้เปลี่ยนปุ๊บความโดดเด่นของคุณมันคือการได้รับชัยชนะนะในปีหน้าการได้รับชัยชนะการได้ดำรงตำแหน่งหรือว่าการได้ยกระดับชีวิตไปอยู่ในสถานะที่มันสุขสบายมากขึ้นมีความสุขพร้อมสรรพบริบูรณ์พูนสุขแบบนี้ นะคะ บริบูรณ์มากๆเลยแหละนะเกี่ยวกับในเรื่องของ การใช้ชีวิตนะมันเป็นลักษณะนั้นจะ บางคนมีความสุขเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัว แบบนี้ได้ด้วยนะคะหรือแม้แต่กระทั่ง การจบของครอบครัวก็เป็นไปได้มันมีสองอย่างสองแง่มุมบางคนจบกับครอบครัวกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวแต่คุณจะมีความสุขแบบมาก แบบมากๆเลยทีเดียวมากกว่าการที่คุณจะครองคู่หรือการที่คุณจะมีชีวิต อยู่แบบครอบครัวซะอีกมันเป็นแบบนั้นนะคะมันกลายเป็นแบบออร่าจับเลยนะคะมันเหมือนกับว่ามันหลุดจากวิบากกรรมแบบนี้ก็ได้นะคะกลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบนี้เลยนะคะ ได้ชัยชนะมา เป็นลักษณะนั้น มาดูกันอีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไรมา คุณจะโดดเด่นในเรื่องอะไรอีกนะคะในปีหน้านะ2569นะชาวมีนสำรับนี้เขาจะบอกอะไรมาดูกัน กาลีโอเคทลิโท ราชา ปิตา มาเสงนะคะแม่หมอจะบอกว่า ชาวราศีมีนลัคนามีนเวลาเรามีความสุขได้ดีอยู่ดีมีสุขอย่าทำร้ายตัวเองการทำร้ายตัวเองหมายถึงว่าการดึงตัวเองกลับไปสู่ที่ต่ำหมายถึงทำเรื่องที่ไม่ดีนั่นเองทำเรื่องผิดศีลผิดธรรมนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยอย่าทำนะคะเพราะว่าถ้าคุณยังทำอยู่นะสิ่งที่มันไม่ดีมันก็จะวนกลับเข้ามาหาคุณอีกอะทำให้คุณเกิดปัญหาชีวิตเกิดการเจ็บป่วยหรือเกิดอะไรก็ตามแบบนี้หรือต่อให้ชาวราศีมีนลัคนามีนก่อนหน้านี้นะคะที่เจอเรื่องราวแบบนี้มาแล้วมันเกิดจากพฤติกรรมที่เราทำเองนั่นแหละมันเป็นลักษณะนั้น นะก็ให้รู้ไว้แหละว่าอะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปทำมีไพ่ราชาขึ้นมานะคะมันบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่นะสำหรับชาวมีนในปีหน้าจริงๆนะคะการเติบโตความยิ่งใหญ่ แบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือใดๆก็ตามแต่อีกมุมนึงมันหมายถึงว่าคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ก็ได้นะคะคนที่มีตำแหน่งสูงใหญ่แบบนี้ก็ได้นะคะเขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือชีวิตคุณ อบอุ้มชีวิตคุณให้สูงขึ้นให้สุขสบายขึ้นเนี่ยไพ่มันสลับกลับกันได้ถ้าคุณไม่เจอเองคุณอาจจะเป็นแบบนี้เองก็ได้นะคะเรื่องของอำนาจเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะบารมีมันเป็นสิ่งนั้นๆนะคะ นะแล้วก็มีเมตตาให้มากๆด้วยนะในปีหน้านะคะอะไรสิ่งที่เป็นความดีอะทำได้ก็ทำเลยนะ มาดูกันต่อนะคะ บางคนมีเกณฑ์จะมีบุตรได้ด้วยในครอบครัวมาอีกแล้วนะคะแต่ว่ามันติดกับไพ่ไม่ดีนะเดี๋ยวมาดูกันละกัน พันธุอมฤตโชค <coughs> มนตรี ขาน แล้วก็ฉลู บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะจบกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic เนอะอย่างที่แม่หมอพูดไปนั่นแหละจบกับครอบครัวที่ มีปัญหานะคะแต่มุมนึงมันสลับกลับกันได้ คือตัวคุณเองสร้างปัญหา นะคะ แล้วก็ครอบครัวต้องจบเพราะพฤติกรรมของคุณเองแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ ผลที่คุณจะได้รับในชีวิตมันก็จะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ มันติดกับแฮงแมนด้วย ชีวิตของคุณก็จะกลับพลิกกลับเป็นการถูกแขวน อันเนี้ยนะคะ บางทีมันต้องดูพฤติกรรมของเราด้วยว่าเราสร้างความโดดเด่นในด้านดีหรือไม่ดีให้กับตัวเราเองแบบนี้เลยนะคะ เป็นลักษณะนั้นแต่สำหรับคนที่เขาเรียกอะไรนะ สร้างความดีอ่ะแม่หมอจะบอกได้เลยว่ามันถึงช่วงเวลาแห่งความสุขของคุณจริงๆนะการได้รับการยกย่องการได้รับการสนับสนุนการเป็นที่ชื่นชอบชื่นชม นะคะด้วยความสามารถด้วยความเก่งของคุณนี่แหละเดี๋ยวมันจะฉายแววออกมาอดทนอีกไม่นานนะคะ อดทนอีกไม่นานมันเป็นลักษณะนั้นปีหน้าจะโดดเด่นเรื่องความภาคเพียรด้วยสำหรับชาวราศีมีนนะคะ อดทนไปเดี๋ยวคุณมันจะถึงช่วงเวลาแห่งความสุขอ่ะมันเป็นลักษณะนั้นนะช่วงเวลาแห่งความสุขของชาวราศีมีน มาดูกันต่อนะคะ แล้วก็ในเรื่องของครอบครัวด้วยมันจะมีอยู่2แง่มุมที่แม่หมอพูดไปสำหรับบางคนบางท่านถึงช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวนะคะ มาดูต่อนะคะ5ใบสุดท้ายสำหรับนี้นะมาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไร พระจันทร์ โอ้หินะเลยนะคะ อังคารเทพพระอังคาร การบวชหนีสมโน แล้วก็เพชฌฆาตโอเค นะสำหรับชาวมีนลัคนามีนต้องระวังด้วยนะคะในเรื่องวิบากกรรมจะส่งผลมันก็มีเนาะ มันก็มีเช่นกัน ในเรื่องของไฟไหม้ระวังนะไฟป่าไฟไหม้ได้หมดเลยเกี่ยวกับเรื่องฟืนเรื่องไฟเกี่ยวกับเรื่องของความเดือดร้อนถิ่นที่อยู่อาศัยนะเกี่ยวกับสงครามนะคะเกี่ยวกับความใจร้อนของตัวคุณเองเกี่ยวกับการมุทะลุดุดันเกี่ยวกับภัยธรรมชาติเนี่ยมันเกิดได้หมดเลยนะคุณมีเกณฑ์ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ได้บางครั้งสถานที่ที่คุณอยู่อาศัยคุณอาจจะไปแบบ ไปใกล้กับที่เกิดเหตุแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะใกล้กับภัยสงครามใกล้กับไฟป่าอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะสามารถทำให้ชาวราศีมีนลัคนามีนปลอดภัยไพ่ใบนี้นะคะคือไพ่ของการบวชนะแต่ไม่ได้จำเป็นว่ามีนทุกคนต้องบวชแต่หมายถึงว่าให้คุณอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในคุณธรรมและความดีบางคนน่ะโดดเด่นด้านสิ่งที่ไม่ดีจริงๆนะเนี่ยมันลายล้อมด้วยภัยพิบัติมันลายล้อมด้วยโจรศัตรูนะคะเนี่ยไพ่เพชฌฆาตนะความอาฆาตพยาบาทหรือศัตรูก็ได้ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะแผ่เมตตามากๆสำหรับไพ่ใบนี้คือการอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็การแผ่เมตตาช่วยเหลือสรรพสัตว์นั่นแหละนะแล้วคุณก็จะรอดพ้นอยู่ดีมีสุขมันเป็นลักษณะนี้บางคนโดดเด่นในด้านการบวชจริงๆเลยคือได้บวชจริงๆเลยอ่ะเป็นพระเป็นชีนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมตลอดชีวิตจริงๆเลยอ่ะบางคนมาเด่นด้านนี้จริงๆแล้วคุณจะปลอดภัยแม่หมอบอกเลยนะคะแต่ถ้าสมมติว่า คุณยังอยู่ทางโลกอยู่นะคะก็ทำอะไรได้ มากน้อยก็ให้ทำนะคะให้ทำนะเพราะว่าบางคนน่ะสุ่มเสี่ยงมากที่จะ ไปเด่นในเรื่องของความเดือดร้อนหรือภัยพิบัติเนี่ยที่จะเกิดขึ้นนะคะ จุดนี้เนี่ยบางครั้งบางคราวมันก็อาจจะไม่ใช่ตลอดนะแต่ว่ามันก็อาจจะต้องเจอบ้างช่วงระยะเวลาหนึ่งในปีหน้าแบบนี้นะคะ มาดูกันต่ออีกหนึ่งสำรับสุดท้าย ไม่ใช่ว่าเกิดเรื่องตรงนี้แล้วความอุดมสมบูรณ์อะไรที่พูดไปไม่เกิดนะเกิดอยู่นะคะ เกิดอยู่นะแต่มันก็จะต้องมีเรื่องแบบนี้แทรกเข้ามาทุกระยะระยะนะคะมาดูกันต่อนะคะ สำหรับสุดท้ายนะคะ มาดูกันว่า ไพ่จะบอกอะไรนะคะชีวิตชาวมีนจะโดดเด่นเรื่องอะไรในปี 2569 นะ โดดเด่นมันก็หมายถึงว่ามันจะต้องเกิดบ่อยๆนั่นแหละนะคะเกิดแบบเด่นๆมาดูกัน โอเค นะนี่เห็นไหมความเดือดร้อนการถูกขับไล่ต้องปรับมีไพ่หยินหยางขึ้นมาโอ้เป็นไพ่ มฤตยูใช่ไหมใบนี้แล้วก็ไพ่สองตานะคะ <coughs> แม่หมอจะบอกว่า ชาวมีนนะคะ มันมีไพ่มฤตยูเทพขึ้นมาเนาะไพ่ใบนี้หมายถึงการสูญเสีย ของหายการเจ็บไข้ได้ป่วยการต้องจากคนที่รักไม่จากเป็นก็จากตายหรือแม้แต่กระทั่งแบบการเลิกลาหย่าร้างแบบนี้ก็ได้นะคะไพ่ใบแรกมาขึ้นมาใบแรกเลยเนี่ยบ่งบอกถึงอะไร ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ <coughs> เทพแห่งแสงสว่างบ่งบอกถึงกำลังบำเพ็ญเพียรคือบอกให้คุณบำเพ็ญเพียรนั่นเองนะคะบอกให้คุณบำเพ็ญเพียรนั่นเองนะแล้วคุณจะรอดพ้นจากภัยเนี่ยมันเป็นภัยที่มันจะเกิดขึ้นได้นะแล้วหยินหยางคือการปรับสมดุล นะการปรับสมดุลชีวิตหรือการใช้ชีวิตให้อยู่ในรูปแบบของความสมดุลน่ะไม่หนักมากไม่หนักด้านใดด้านหนึ่งจนเกินไปนะคะทุกอย่างให้อยู่ทางสายกลางนั่นเองที่ไพ่จะบอกนะคะแล้วคุณจะรอดปลอดภัยจาก อันตรายหรือสิ่งไม่ดีที่มันเนี่ยรอบด้านเลยแบบนี้เป็นต้นนะคะ นะโอเคมาดูกันต่ออีก5ใบสุดท้าย <coughs> การปรับสมดุลในชีวิตนะหยินและหยางนะ อย่าใช้ชีวิตอะไรที่มันหนักจนเกินไปหักโหมจนเกินไปทุกอย่างต้องอยู่บนความพอดี นะคะมาดูต่อ สวดมนต์มากๆนี่เป็นมนต์พิธีขึ้นมาเลยเป็นไพ่มนต์พิธี6ตาโอ้ยังมีไพ่อันนี้เป็นอันนี้มฤตยูอันนี้น่าจะเป็นอสูรหรืออะไรสักอย่างนะอันนี้1โอเค1ตานะแล้วก็ไพ่เมตตาขึ้น <coughs> สิ่งที่เห็นเลยนะคะ อ๋อมันเป็นหน้ากากกิเลสนะไพ่ใบนี้คือหน้ากากกิเลสนะคือเหมือนราหูอ่ะนะคะเหมือนไพ่ราหูอ่ะกิเลสโลกีกิเลสกามกิเลสทุกอย่างราคะโทสะโมหะมาหมดเพราะฉะนั้นต้องระวังจิตระวังใจตัวเองแล้วติดกับไพ่หยินหยางคือไพ่ของการปรับนั่นเองนะคะการปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันอยู่บนความสมดุลนะการปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน แบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่หลงไปตามโลกอ่ะสิ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ อย่าทำสิ่งเลวร้ายอย่าทำสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะนี่คือไพ่อยากจะบอกแบบนั้นนะคะ ความโลภความโกรธความหลงบางทีถ้ามันเป็นสิ่งที่ผิดเนี่ยเราก็ต้องระงับ เอาไว้แผ่เมตตามากๆไพ่ใบนี้คือการแผ่เมตตานะคะ คุณแผ่เมตตาเขาเรียกว่าอะไรนะส่งความปรารถนาดีให้คนอื่นนะคุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆกลับมามันเป็นลักษณะนั้นนะสวดมนต์ไว้มากๆแล้วคุณจะรอดพ้นจากภัยโพยภัยอันตรายนะรอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีมนต์ดำหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นพลังความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง จะเป็นลักษณะนั้นน่ะนะไพ่หกตาหมายถึงการขจัดโพยภัยอันตรายสิ่งอัปมงคลไร้อุปสรรคราบรื่นนะคะแล้วก็ รอดพ้นจากการเจ็บป่วยกระทันหันแต่ว่าต้องติดกับไพ่ใบนี้นะคะคือไพ่ของการสวดมนต์ภาวนามากๆเลยทีเดียวนะจะห่างจากการปฏิบัติหรือการสร้างความดีไม่ได้เลยนะเป็นธงมนตรานะคะตรงนี้จะทำให้จิตใจเยือกเย็นสงบเย็นนะคะแล้วก็อยู่ในศีลในธรรมแล้วก็ขจัดสิ่งชั่วร้ายออกไปจากจิตใจ นะคุณมีนะระวังจะเด่นอย่าเด่นในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีมันสามารถเป็นไปได้เด่นในเรื่องของราหูแบบนี้นะคะ สุดท้ายมันก็จะนำภัยพิบัติหรือความเดือดร้อนมาสู่ตัวเองอ่ะโอเคแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์นะคะแล้วก็หัวใจด้วยเนาะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ